สกินแคร์ที่บิ๊กใช้ในช่วงนี้นะคะ แต่ตอนนี้หน้าบิ๊กดีขึ้นแล้วนะคะอุ้ยพูดคำว่าดีขึ้น เป็นสกินแคร์ที่ตอนนี้โด่งดังมากที่เกาหลีนะ AKA น้องเขาคือเซรั่มเข็มเปิดผิว มันจะมีความแบบยิบ ยิบยิบแบบเจ็บๆ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์สกินแคร์ที่บิ๊กใช้ในช่วงนี้นะคะ เป็น topic ฮอตฮิตที่เพื่อนๆแบบคอมเมนต์อยากรู้มากเลยว่าบิ๊กใช้สกินแคร์อะไรนะคะ แต่ที่มาช้าเพราะมีเหตุผลค่ะทุกคน ด้วยความที่ก่อนหน้านี้เพื่อนๆแบบมาถล่มคอมเมนต์ว่าเอ้ยคุณบิ๊กหน้าดีจัง คุณบิ๊กหน้าดีขึ้น แชร์สกินแคร์หน่อย ร่างกายบิ๊กก็เลยแบบทำการแบบโบ้งปล่อยน้องสิวต่างๆมานะคะทำให้หน้าบิ๊กแหกไปประมาณหนึ่ง แต่ตอนนี้หน้าบิ๊กดีขึ้นแล้วนะคะอุ้ยพูดคำว่าดีขึ้น สิวจะบวกอีกหรือเปล่า แต่ตอนนี้หน้าบิ๊กกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะมาแชร์สกินแคร์เพื่อนได้ดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะว่าบิ๊กใช้สกินแคร์อะไรบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ ใครยังไม่กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่สำคัญเลย กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ คลิปปังๆ จากช่องบิ๊กค่ะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าสกินแคร์ที่บิ๊กใช้ช่วงนี้มีอะไรบ้าง จริงๆ แล้วนะคะสกินแคร์ที่บิ๊กใช้อ่ะก็ไม่ได้ต่างจากคลิป Get Ready with Me ที่บิ๊กลงไปก่อนหน้านี้เลย แต่ถ้าจะบอกแบบนี้เพื่อนๆ คงปิดคลิปแล้วก็หนีหายจากไปนะคะ แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ จริงๆ แล้วค่ะ ตอนเช้าบิ๊กก็จะเน้นไปที่เติมเต็มความชุ่มชื้น แล้วก็ใช้กันแดดนะคะป้องกันแสงแดดต่างๆ แต่สกินแคร์ที่เป็นแบบพวก Active Ingredient ในการซ่อมแซมบำรุงผิวต่างๆ ที่แบบจัดหนักจัดเต็มอ่ะบิ๊กจะไว้ไปตอนกลางคืนนะคะ ซึ่ง 1 เดือนก่อนหน้านี้นะคะ ทางแบรนด์ Sola นะคะ แบรนด์ดีแบรนด์ดังคู่ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆน่าจะคุ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เขาได้ส่งสกินแคร์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ Import จากเกาหลีใต้เลยมาให้บิ๊กนั่นก็คือน้องคนนี้ค่ะ Sola Collagen Widow Shot 100 เป็นสกินแคร์ที่ตอนนี้โด่งดังมากที่เกาหลีนะคะ เป็นสกินแคร์เข็ม เฮ้ย เข็มยังไง เดี๋ยวบิ๊กจะมาเล่าให้ฟังต่อ แต่ก่อนจะไปพูดถึงสกินแคร์เข็ม เข็มคืออะไรนะคะ ตัวนี้ในมือบิ๊กคือสูตรคอลลาเจนนะคะ ทางแบรนด์ Sola เขามี 2 สูตรคือคอลลาเจนกับ whitening นะคะ ซึ่งในแต่ละสูตรนะคะก็จะมี 2 สูตรย่อยเข้าไปอีก อย่างในมือบิ๊กคือช็อต100 สามารถใช้ได้ทุกวัน หรือใครที่ผิวอาจจะ sensitive หน่อยใช้วันเว้นวันก็ได้ค่ะ และเขาจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นช็อต 400 สำหรับคนที่แบบต้องการการบำรุงแบบล้ำลึก ผิวมีปัญหามาก อยากจะซ่อมแซมผิวแบบจัดหนักจัดเต็ม ก็สามารถใช้ช็อต 400 ได้ แต่ช็อต 400 จะใช้ได้แค่ 3 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ ที่บิ๊กพูดไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นสกินแคร์เข็มเข็มยังไงอ่ะเดี๋ยวบิ๊กมาอธิบายให้ฟัง เพราะตัวเนี้ยเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ Import จากเกาหลีเลย ตัวนี้เขามีชื่อในวงการด้วยนะคะ AKA น้องเขาคือเซรั่มเข็มเปิดผิว จะเอาเข็มมางัดมาแซะมาเซาะใดๆหรือเปล่า จริงๆก็อะไรประมาณนั้น แต่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวบิ๊กจะมาอธิบายให้ฟัง คือถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่าแบบเขาผลิตคิดสูตรที่เกาหลีก็คือนี่ข้างหลังคือภาษาเกาหลีจัดเต็ม แล้วเขาก็บอกเลยว่าเป็น Make in Korea นะคะ แบรนด์ Sola ก็คือเลิศเกินไปคิดสูตร แล้วก็ Import เข้ามาให้เพื่อนๆคนไทยสาวไทยได้ใช้กันนะ ที่เขามีชื่อว่าเซรั่มเข็มเปิดผิว เพราะในนี้เขามีเข็มอยู่ทุกคน แต่ไม่ต้องกลัวไปไม่ได้เป็นเข็มแบบเข็มด้ายที่เขามาแบบเย็บผ้าใดๆ ตัวนี้เขาเป็นเข็มที่ได้จากสารสกัดธรรมชาตินะคะ ซึ่งเข็มที่อยู่ในเซรั่มตัวนี้เขาเรียกว่า spicule เป็นเข็มที่เหมือนเขาเอามาจาก feel แบบฟองน้ำอะค่ะ เอามาสกัดทำให้เป็นแบบเข็มเพื่อที่จะไปทะลุทะลวงผิวเราได้นะคะ คือเข็ม spicule ตัวนี้นะคะ ข้อดีคือเขาสามารถลงลึกเข้าไปในชั้นผิวเราได้ ซึ่งทำให้เราลงสกินแคร์อะไรก่อนหน้านี้ หรือสารสกัดในเซรั่มขวดนี้ค่ะ มันจะทำให้บำรุงได้ดีขึ้นล้ำลึกขึ้นนะคะ คือตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าใช้สกินแคร์แพงๆ หรือสกินแคร์ที่ชาวเน็ตเขาบอกว่าดีว่าฉ่ำแก้ปัญหาผิวต่างๆ ได้แล้วยังไม่เห็นผลนะคะ การใช้เซรั่มเข็มเปิดผิวเป็นตัวแรกก่อนจะลงสกินแคร์ต่างๆ ที่แบบมันเลิศมันปังมันปัวอะค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้การทาสกินแคร์ของเราเห็นผลมากขึ้นนะคะ นอกจากเข็ม spicule ที่อยู่ในนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เขายังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า VFDI นะคะ ที่จะทำให้สารบำรุงต่างๆ ที่อยู่ในขวดนี้อะค่ะ มันเสถียรแล้วก็คงทนต่อสภาพอากาศความร้อนต่างๆนะ คือสารบำรุงที่ใส่มา มันจะไม่เสื่อมสภาพเร็ว ใช้ไปแล้วเห็นผลแน่นอนนะคะ นอกจากเข็ม spicule ก็ตัวเทคโนโลยี VFDI นะคะ ชื่อเขาก็บอกว่า Collagen Veedle ใช่ไหม สารบำรุงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือน้องคอลลาเจนค่ะ แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะ เขามาพร้อมกันถึง 3 เจนนุ่นโบหรือเปล่า ไม่ใช่ เขามาพร้อมกับคอลลาเจน เปปไทด์แล้วก็อิลาสตินนะคะ ซึ่ง 3 สารสกัดสาวชูโรงตัวนี้นะคะ เขาจะทำให้อยู่ในรูปของไมโครโซม ด้วยเทคโนโลยี microfluidizer เพื่อนๆอาจจะงงใช่ไหมบิ๊กก็งง แต่พูดง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆเลยคือ เขาทำให้คอลลาเจน เปปไทด์อิลาสติน 3 สารหลักๆ นี้ค่ะ มีขนาดที่เล็กแล้วก็ลงเข้าไปได้อย่างล้ำลึกถึงชั้นผิวเรานะคะ คือใช้ตัวนี้แล้วก็คือหน้าปัวหน้าปังแน่นอน โดยทางแบรนด์นะคะเขาเคลมว่าน้องคอลลาเจน Veedle Shot 100 ตัวนี้นะคะ จะเป็นสกินแคร์ที่มาช่วยในการซ่อมแซมผิวของเรานะ ฟื้นฟูผิวที่แบบมันเสื่อมสภาพมันดูเหนื่อยล้าให้มันดูเต่งดูตึงดูอิ่มดูฟูมากขึ้นนะคะ ซึ่งบิ๊กใช้แล้วบิ๊กก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ ยิ่งแบบก่อนเราล้างหน้าลงสกินแคร์ตอนเช้าค่ะ หน้าเรามันจะแน่นมันจะแบบ ฟูดีอ่ะบิ๊กอธิบายไม่ถูกแต่มันรู้สึกว่ายิ่งใช้ไปเรื่อยๆอะค่ะจาก day one ถึงวันเนี้ย1เดือนอะมันทำให้หน้าบิ๊กมันดูแน่นขึ้นฟูขึ้นใช้สกินแคร์อะไรต่อหรือว่าแต่งหน้าต่อมันก็แต่งหน้าง่ายนะคะไม่ค่อยมีปัญหาเครื่องสำอางไม่ค่อยยึดเกาะผิวใดๆนะคะคือตัวนี้ดีมากนะที่สำคัญนะคะนอกจากการมาซ่อมบำรุงผิวที่แบบเสื่อมสภาพให้มันดีขึ้นให้มันปัวขึ้นนะคะตัวนี้เขายังเน้นในเรื่องของการเติมเต็มความชุ่มชื้นพอผิวเราชุ่มชื้นใช่ไหมคะบวกกับผิวที่มันเสื่อมสภาพอ่ะมันดูดีขึ้นอ่ะทำให้ปราการผิวหรือ skin barrier ผิวของเราค่ะมันก็ดีขึ้นตามไปด้วยนะส่วนตัวบิ๊กนะคะก็จะใช้เซรั่มตัวนี้อ่ะอุ๊ยพูดมาตั้งนานลืมให้เพื่อนดูเนื้อ นี่เนื้อเขาเป็นเซรั่มทั่วไปเลยแต่พอทาไปที่ผิวอะค่ะมันจะมีความแบบยิบยิบนิดนึงแต่อย่างบิ๊กอะใช้มาเนี่ยวันเนี้ยเดือนหนึ่งพอดีนะคะมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแหละแต่ครั้งแรกที่ลงอะมันจะมีความแบบยิบ ยิบยิบแบบเจ็บๆนิดนึงนะแต่ถามว่าทนได้ไหมทนได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นยิ่งลงที่หลังมืออะจะไม่ค่อยรู้สึกเลยแต่ถ้าหน้าเราอะจะมีความรู้สึกหน่อยๆแล้วพอใช้ไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวหน้าเราก็ชินกับสภาพของน้องเข็มสปิคูไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดกลับมาที่ตอนกลางคืนนะคะล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะสิ่งแรกที่เราจะใช้ก็คือน้องคนนี้เลย Sola คอลลาเจนวิดโดช็อต100 บิ๊กก็จะกด2ปั๊มต่อ1จุด2ปั๊มต่อ1จุด2ปั๊มต่อ1จุดนี่บิ๊กลง5จุดทั่วหน้าแบบนี้นะคะปาดปาดเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ด้วยนะคะคือครั้งแรกที่ทาก็จะมีความแบบ ระวังในการทาหน่อยแต่เนี่ยทามาเดือนหนึ่งแล้วมันไม่ได้แบบ ไม่ได้เจ็บแล้วอ่ะมันชินไปแล้วนะก็เลยปาดปาดได้แบบนี้เลยตัวนี้ชุ่มชื้นดีด้วยนะคะเป็นแบบ first serum ก็คือเหมาะเป็นเซรั่มตัวแรกก่อนลงสกินแคร์ต่างๆคือปังคือปัวมากพอน้อง Sola ซึมแล้วนะคะถัดมาพี่ก็จะลงเป็นแบบวิตามินซีนะปาดปาดลงไปเลย ทาคอด้วยจะได้ขาวแบบสม่ำเสมอ แขนโดนไม้ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าแบบมันแบบ อ่ะรอน้องซึมเดี๋ยวไปขั้นตอนถัดไปกันแล้วก็จะมาปิดท้ายด้วยการมาร์กหน้านะคะเป็นมาร์กชีตนะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสูตรแบบเติม ความชุ่มชื้นนะคะตื่นเช้ามาก็คือหน้าฉ่ำหน้าฟูมากเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เราลงเซรั่มเข็มเปิดผิวไปนะแต่ประเด็นคือ มันแกะยังไงอะคุณนา <laughs> หาทางเปิดไม่เจอคลี่น้องก่อน โอ้เย็นเย็นนี่มาร์กหน้าไปแล้วจริงๆไม่ค่อยอยากจะมาร์กหน้าออกสื่อเลยเพราะรู้สึกว่าเรามาร์กหน้าแล้วไม่ได้สวยเหมือนคนอื่นนะคะ ก็เท่านี้นะคะ3 step 3สกินแคร์ที่วิกใช้ ในแบบ night routine นะคะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนดูกันก็มีประมาณนี้ จะขอตัวไปมาร์กหน้าแล้วก็ไปนอน แต่เพื่อนๆอย่ามาร์กหน้าทิ้งไว้แล้วก็หลับไปนะ มันไม่ดี บ๊ายบายค่ะ Good night พูดถึงสรรพคุณต่างๆนะคะ วิธีใช้ต่างๆไปแล้ว เห็นไปแล้วนะคะ before after เป็นไง ใครสนใจ เดี๋ยวบิ๊กทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ช่องทางการสั่งซื้อให้ด้านล่างนะคะ ก็ไปซื้อในช่องทางนั้นๆได้นะคะ ถึงคลิปนี้จะเป็นลูกค้านะคะ แต่ถ้าไม่ดีจริงผลลัพธ์คงไม่ได้ตามที่เพื่อนๆเห็นแน่นอนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสกินแคร์ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Sola นะคะ ตัวคอลลาเจน Widow Shot 100 แล้วก็ช็อต400 นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นตัว whitening นะคะ ใครมีปัญหาผิวแบบไหนนะคะ ต้องการการบำรุงมากน้อยแค่ไหนก็ลองไปเลือกซื้อตามสภาพผิวของเพื่อนๆได้ค่ะ วันนี้นะคะบิ๊กก็ต้องลาไปแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันนะคะ บ๊ายบาย ใครซื้อมาใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงแบบมีความเจ็บยิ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 บเจ็บยิบยิบแค่ไหนนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ